ตอนนี้ที่บ้านอยู่กันทั้งหมด8 คน
สวัสดีครับท่านผู้ชม มากินข้าวนำกันท่านผู้ชม
การเกษตรเท่านั้น
นี่มื้อนี้ได้ต้ม
ก็มีพวกน้าๆไปทำงานที่โรงงานบ้างค่ะ
เส้น
อ๋อก็
ก๋วยจั๊บญวนหรือว่าข้าวเปียกท่านผู้ชม
รับรายได้อะไรอย่างนี้บ้างแต่หลักๆเลยคือการเกษตร
นี่ ใส่ซุปเปอร์
ใช่ค่ะ
ไหนถ้ามันโดน
แล้วก็
ภาวะเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศขึ้นมานี่เจ็บหนักไหม
ก้อนเลือดท่านผู้ชม ง่ายๆ อาหารกับกระเพาะ
หนักมากค่ะเพราะว่าน้ำมันไหลเข้ามามันก็ทำให้ผลผลิตเน่าเสียได้ค่ะ
หมู เดี๋ยวบ่าวทองสิปรุงก่อนนะท่านผู้ชม
อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องน้ำที่มันเกินเหรอคะ
เครื่องปรุงเขาก็บ่หลายท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
กระเทียมเจียว
อ๋ออย่างล่าสุดปีล่าสุดที่เจอผลกระทบนี้ปีไหนอ่ะ
นี่กระเทียมเจียวนี่ท่านผู้ชม
น่าจะปีที่แล้วค่ะเพราะว่าฝนมันก็ตกค่อนข้างที่จะหนัก
อ๋ออ๋ออ๋อหนูก็ต้อง
เจียวเอง อันนี้พริก
มีวิชาชีพเสริมไว้ถูกต้องไหม
ถูกค่ะ
รับงานร้องเพลงด้วย
ค่ะ
อ๋อรับงานที่ไหนบ้างคะ
นี่
ก็จะรับตามงานวัดงาน
ใส่ เผ็ดๆมักเผ็ดใส่เผ็ดแต่ว่าบ่าวทองบ่มักเผ็ดปานใด
ต่างๆที่หมู่บ้านจัดขึ้นค่ะ
เป็นการร้องโชว์เหรอ
มาขอก่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อหรือว่าขึ้นไปแจมกับเขา
ก็ไปแจมด้วยแล้วก็ร้องโชว์ด้วยค่ะ
อันนี้พริกไทย
อ๋อรายได้เป็นค่าตัวหรือเป็นทิปอย่างเดียว
ไทย
เป็นทิปอย่างเดียวค่ะ
อ๋อเป็นทิปอย่างเดียว
เติมต้นหอม
ใช่ค่ะ
ได้เงินมาหนูไปทำอะไรคะ
ท่านผู้ชม
ได้เงินมาหนูก็เอาไปใช้จ่ายในการ
แซ่บๆมื้อนี้ ต้นหอม
เรียนค่ะเอาไปใช้จ่ายในการกินจ่ายค่ารถแล้วก็เก็บไว้จ่ายค่าเทอมบ้าง
นี่ผักกับท่านผู้ชมก็สิมีนี่
หนูเห็นปัจจัยสำคัญมา
ถั่วต้นหอม
ใช่ค่ะ
ผักชีหอม
แต่ตอนนี้เศรษฐกิจของที่บ้าน
แล้วก็สิมีกะปิ
ไม่ค่อย
ค่ะ
คุณยายเคยเดินมาบอกหนูคำหนึ่งแล้ว หนูตกใจมาก
กินกับข้าวเหนียวท่านผู้ชม
ค่ะ
นั่นก็คือเขาบอกหนูว่า
นี่สไตล์บ่าวทอง ขาดข้าวเหนียวบ่ได้ท่านผู้ชมมาแซ่บๆนำกันท่านผู้ชมกินข้าวแลงมื้อนี้
ว่าอาจจะส่งเรียนต่อไม่ไหว ใน มหาวิทยาลัยค่ะ
มาเด้อ
ใจเราได้ยินตอนนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
สุผู้สุคน
หนูก็รู้สึกเสียใจนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ได้หยังกินเนาะท่านผู้ชม
เพราะว่า ถึงหนูจะช้าไปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าหนูจะพัฒนาต่อไปให้ได้ค่ะ
ใส่ตะเกียบ ใส่ไม้ทู
หนูวางแผนยังไงไว้เพื่อให้ตัวเองได้เรียนต่อคะ
หนูก็จะเก็บเงินไปเรื่อยๆค่ะเอาไว้
เพราะว่าแม่บ้านเพิ่นต้มเองท่านผู้ชมต้มบ่หลายดอกน้อยเดียว
จ่ายเป็นค่าเข้าเทอมแรกค่ะ
มาท่านผู้ชมแซ่บๆนำกัน
ออกไปทำงานก่อนก็ได้
ค่ะ
ยังไม่ต้องม.6
กินข้าวแลง
ยังไม่ต้องรีบเข้ามหาวิทยาลัยก็ได้
ค่ะ
ระหว่างนี้ทำงานเก็บเงินไปก่อน
โอ้
ใช่ค่ะ
แล้วพอสอบเข้าได้ขอให้มีเงินก้อนแรกให้เข้าหนูพร้อมเข้าเสมอ
ใส่ตะเกียบบ่ค่อยเป็นว่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เป็นกำลังใจให้ไบรท์ด้วยเป็นกำลังใจให้ไบรท์ด้วย
คือบ้านนอกนะเว้ย มาแซ่บๆคำใดแหกมัน
ค่ะ
พี่เล็กเป็นไงบ้างเรื่องราวของน้อง
โอ้โห เป็น
จดจัด
ผมดูVTR ผมรู้สึกว่าแบบเหมือนชีวิตผมเลย อยู่บ้านพี่ก็ปลูก มันสำปะหลังแบบนี้แหละปลูกยางพี่ก็ช่วยแม่ หาบน้ำรดอะไรแบบนี้แล้วก็
ก้อนเลือด
ในวันไหนปีไหนที่ฝนตกหนักๆพอน้ำมันท่วม มันสำปะหลังแล้วมันต้องคือมันแช่นานไม่ได้ ถ้าแช่นานปุ๊บมันจะเสียทันทีมันจะเน่า
อ๋อ
มันก็จะ
มันเป็นมันหัวแป้ง
ต้นหอม
ใช่ใช่ครับมันก็ต้องรีบถอน ผมเคยถึงขั้นที่แบบว่า แม่ต้องไปหาเช่าเรือมาเพื่อที่จะแบบ คือมันไม่ถึงกับนั่งบนเรือนะครับแต่ต้องเอามันสำปะหลังใส่เรือเพื่อที่จะเอาออกไปจากพื้นที่ตรงที่รถเข้าไม่ได้ เพื่อที่จะเอามันไปขาย
ซึ่งมันที่อยู่ในน้ำก็ไม่ได้ราคาเท่าไหร่นะ
มันต้องถอนออกให้ทันเวลา
กระเพาะหมูท่านผู้ชม
มันยังไม่ถึงจุดที่เราสมควรจะต้องถอนมันแต่ในเมื่อน้ำมันไม่ลดสักทีมันก็ต้องแบบอ่ะหัวจะยังไม่ใหญ่แต่ก็ต้องออกไป ผมรู้สึกว่าเรื่องราว VTR ของน้องเหมือนชีวิตผมมาจนมาถึงตอนที่น้องบอกว่า ยายเดินมาบอกว่าแบบจะไม่ได้เรียนต่อ ซึ่งชีวิตพี่เคยเป็นแบบนี้เลย
ที่ฉากนี้
พี่ก็ร้องไห้แบบหนูแหละนะครับ แล้วพี่มาร้องไห้หนักๆมาก ครั้งหนึ่งคือตอนที่แบบ เพื่อนเรียนจบม.6 ด้วยกันมา
ว่าสิกัดพริกบ่ไหวท่านผู้ชมบ่ไหวเผ็ด
ได้ใส่ชุดมหาลัย
เมื่อกี้นี่ใส่พริกอันนี้อู้
พี่ยังต้องใส่ชุดทำงาน
หลายโพด เผ็ดเกินท่านผู้ชม
ก็อยากจะบอกหนูว่าพี่ไม่รู้หรอกว่าวันนี้หนูจะได้เงินทุนไปไหม แต่ว่า ชีวิตพี่เองก็ไม่ได้เรียนต่อเหมือนกันในวันนั้น นะ แต่จนถึงทุกวันนี้ พี่ก็ไม่ท้อบนเส้นทางของตัวเอง
แซ่บไหม
ไปประกวดร้องเพลงจนได้เจอผู้
แซ่บอยู่
ได้เข้าแกรมมี่จนได้มีทุกวันนี้
ดีกว่าไม่ดีดปาก
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันนี้ ขอให้หนูทำให้มันเต็มที่ พี่เคยเห็นน้อง คนหนึ่งที่ชื่อเหมือนหนูน้องปายกนกพร เคยมีชื่อศิลปินคนนี้แหละ พี่บอกว่าจะมีปลายคนหนึ่ง
น้ำนัวๆครับผู้ชม
ฟังเสียงพูดแล้วพี่ว่ามันกระฉับกระเฉงน่าจะเป็นคนร้องเพลงเพราะคนหนึ่งแล้วก็มีความสามารถมากคนหนึ่ง
บ่เห็นหน้าเท่าไหร่
ขอบคุณค่ะ
หนึ่งบทเพลงเพื่อเขย่าบัลลังก์แชมป์นั่นก็คือเพลง
คอยทางที่นางรองค่ะ
นะครับ
นั่งไหม
มา
นั่งให้มันสวย
อันนี้คือไอ้ กระเพาะหมูครับ
ใส่ทั้งกระเพาะหมูใส่ทั้งก้อนเลือดใส่ทั้ง
กระเพาะหมูก้อนเลือด ซุปเปอร์
ใส่หมด
ไว้กัดมักพริกบ่ไหวครับผมเผ็ด ขนาดบ่กัดมักพริกยังกินข้าวยามใดท่านผู้ชมเอ้ยน้ำตาแตกยามนั้น ร้องเพลง จวดจ้าดท่านผู้ชมเอ้ยป๊าดโธ่ ปรุงเองเผ็ดเองท่านผู้ชม ผักกับ ง่ายๆจังซี่ท่านผู้ชมเอ้ย กินข้าว
น่ารักแบบ พอแบบน่ารัก ยังมีความนะครับเป็นคนที่
เบิ่งเขาเจ้าโชว์เพลงท่านผู้ชม ไม่ทิ้งทุน
บุคลิกของน้องนะครับผมพอฟังดูแล้วมัน สบายสบาย รู้สึกดีมากมีครบทุกอย่างครับ
หอมชี ต้นหอมถั่ว กะหล่ำ
ฟังกับการร้องเพลง รอยทางที่ก้าว ต้องบอกว่าเข้าใจเลือกเพลง เพลงไม่ได้ยาก แล้วก็เหมาะสมกับตัวเองทำให้ตัวเองได้โชว์เสียง เทคนิคเพิ่ม ร้องได้พอเหมาะพอเจาะกับตัวเองแล้วก็ แรกๆอาจจะมี สั่นๆนิดหน่อยอาจจะเป็นเพราะการประหม่าหรือเปล่า
มีไผเคยกินคือบ่าวทองบ่ครับท่านผู้ชม
ขอบคุณครับ
กินกับข้าวเหนียว ขาดบ่ได้
ก็อยากให้กำลังใจน้องเพราะว่าแอนมีความรู้สึกว่าน้องมีความตั้งใจจริงในเรื่องการเรียนเนาะแล้วก็เป็นเด็กขยันนะแล้วก็ช่วยเหลือทุกคนในครอบครัวมันเหมือน
ซุปเปอร์ ต้มใส่ซุปเปอร์
เป็นหัวใจของในครอบครัวนะคะแล้วก็ เลือกเรียนภาษาซึ่งมันก็ตรงกับหนูว่าหนูเป็นคนใช้เสียงเก่ง มันมองว่าทุกอย่างมันน่าจะลงตัวและไปได้ดีก็อยากให้กำลังใจแล้วก็ให้ความหวังให้หนูตั้งใจแล้วก็ทำมันดีที่สุดเท่าที่เราทำได้แอนเชื่อว่าฟ้ามองเห็นว่ากลายเป็น เด็กดีนะลูกก็เป็นกำลังใจให้หนูนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงครับพี่สอนครับ
ครูชอบ ภาพในวิดีโอของแก มันเหมือนเราดูเรื่องราวของ สาวชนเผ่า ที่เขากำลังทำไร่ทำสวนแล้วก็เก็บภาพมาเล่าสู่เราฟัง ซึ่งมันเห็นทั้งความลำบากและก็เห็นความงดงามไปในนั้น รวมไปถึงอาจจะหมายถึง การกลับมาใช้ในวิธีของลาย นั่นหมายความว่า
แต่ว่าไอ้
นั่นก็คือ
แต่ละเทื่อบ่าวทองไปอุบลท่านผู้ชมเอ้ย
หรือ จะมีรายได้เพิ่ม
ไปกินของอุบลปู๊เส้นนี่
ครูไม่อยากให้ มีวิธีคิดแบบ
เหนียวนุ่มท่านผู้ชม
เรียนจบแล้วตกงาน
แซ่บ
แต่เราสามารถทำงาน
แซ่บคนละอย่างท่านผู้ชม
หาช่องทางให้มีรายรับเข้ามา ผ่านสื่อสมัยใหม่
อื้อหือ
ถ้าเรามีบ้านนอกก็ใช้บ้านนอกให้เป็นประโยชน์ ถ้าเรามีความจนก็เอาความจนมาเป็นเครื่องมือ เรื่องของสื่อตอนนี้เขามีรายได้แบ่งให้จริงๆ
พริกแห้งท่านผู้ชม
ไม่อยากจะเอ่ยผ่านตรงนี้เท่าไหร่แต่ก็ต้องเอ่ยแหละไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook แฟนเพจพวกนี้ด้วยมันมีรายได้
ตาแตกเลย
แต่มันจะไม่ได้ทันทีนะ
ตา
มันจะต้องฝ่ากำแพงคำว่าอดทน ทำจนอยู่เข้าไปสู่ กฎกติกาของเขา แล้วเราก็จะมีรายได้
ลงมือทำแล้วมันจะได้จริง พอเห็นไฟล์เป็นแบบที่ครูเห็นและก็หนูร้องเพลงในขณะนี้ ครูว่าบางทีมันไม่ได้นะไม่ต้องมีน้ำตา มันอาจจะมีรอยยิ้มรอหนูอยู่ อย่ารอให้เรียนจบ บางทีการเรียนจบก็สายไปเสียแล้ว เราควรจะเริ่มลงมือเลย เครื่องมือไม่ต้องยาก มีสมาร์ทโฟนอันหนึ่ง ซื้อไมโครโฟนราคาไม่เกิน 4,000 บาท ต่อจากมือถือมาที่เรา เอาภาพให้สวย เสียงให้ชัด ทำแบบ real ๆ และมันแปลเป็นรายได้ได้เลย ครูอยากให้หนูเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ด้วย อันนี้ครูแนะนำเบื้องต้น แต่หนูไปค้นคว้าและหนูจะค้นพบไปเรื่อยๆ ยิ่งหนูเรียนภาษาจีนบางที อีกไม่กี่ปีหนูได้ข้ามไปประเทศจีนและเอาสินค้าเข้ามาขายที่บ้านเรา ครูอยากให้คิดแบบนั้น อยากให้สู้แบบนั้น มันทำได้หลายอย่างมากนะครับ รวมทั้งการร้องเพลงตรงนี้มันบอกเลยว่าหนูสามารถเป็นนักร้องโดยใช้เวทีของตัวเองได้
ป้าท่านผู้ชม
เพราะร้องดีมาก
จวดจ้าดขนาดท่านผู้ชมเอ้ยเผ็ดแฮง
เพียงคำสั้นยาว คำสั้นยาวบางที
บ่คิดว่ามันสิเผ็ดปรุงเองเผ็ดเองท่านผู้ชม
มันทำให้ภาพรวมของเราดูเนิบ
เบิดเตรียมตัก
ยกตัวอย่างเช่น
ข้าวเหนียวกินคนเดียว
คำขึ้นต้นของแต่ละคำหนูจะจิกได้ทีละคำ
แม่บ้านคนบ่กินท่านผู้ชม เอาอิ่มน้ำสำราญท่านผู้ชมเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวทองก็สิลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้แหละมักก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดติดตามหน่อยเด้อท่านผู้ชม
ใจ ผู้สาวอำเภอ
สิ่งที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้สิลาเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
มันก็เลยดูเนิบ คำสั้นยาวมันไม่เป๊ะเท่าไหร่ รวมไปถึงการเก็บรายละเอียดมันยังอยู่ในโหมดท่องเพลงอยู่ อย่างลูกจบ